ช่วงนี้กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองไทยครับจุดตายพ่อส้มนิรโทษกรรมร้อนไม่แพ้มาตรา112 เปิดร่าง MOU พรรคก้าวไกล 1. แก้ไขรัฐธรรมนูญ 2. คืนความยุติธรรมผู้ได้รับผลกระทบจากการรัฐประหาร 3. กระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น 4. ปฏิรูปกองทัพ 5. ยกเลิกผูกขาดอุตสาหกรรมสุรา 6. สมรสเท่าเทียม 7. ยกเลิกเกณฑ์ทหาร 8. ปฏิรูปที่ดินทั้งระบบ 9. นิรโทษกรรมยกเว้นคอร์รัปชันอันตรายถึงชีวิต 10. แก้ปัญหาค่าครองชีพไฟฟ้า 11. จัดงบประมาณแบบใหม่ฐานศูนย์ 12. เพิ่มสวัสดิการเด็กผู้สูงอายุ 13. สร้างรัฐโปร่งใส จากนั้น Facebook พรรคก้าวไกลระบุข้อความประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรภายใต้รัฐบาลก้าวไกล MOU คืออะไร พรรคก้าวไกลยืนยันมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่าการจัดตั้งและร่วมรัฐบาลระหว่างพรรคการเมืองควรต้องเอาวาระหรือนโยบายเป็นตัวตั้งไม่ใช่กระทรวงหรือตำแหน่งเป็นตัวตั้ง ในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งเราได้เดินหน้าเพื่อเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลกับ8พรรคการเมืองรวมทั้งหมด313คนที่เราเชื่อว่ามีอุดมการณ์และมุมมองต่ออนาคตประเทศไทยที่อยากเห็นที่สอดคล้องกันในภาพรวม ในเมื่อรัฐบาลก้าวไกลเป็นรัฐบาลผสมที่ประกอบไปด้วยหลายพรรคการเมืองเราจำเป็นต้องเคารพความเห็นที่แตกต่างเชิงนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นโดยคำนึงถึงความไว้วางใจที่พรรคการเมืองเหล่านี้ได้รับจากประชาชนผ่านคูหาเลือกตั้งเช่นกัน ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนได้รับความชัดเจนว่ารัฐบาลผสมที่นำโดยพรรคก้าวไกลจะผลักดันวาระอะไรบ้างเราแบ่งวาระออกเป็น2ส่วน 1. วาระร่วมของทุกพรรคร่วมรัฐบาลระบุใน MOU วาระและนโยบายที่ทุกพรรคเห็นตรงกันพร้อมผลักดันร่วมกันผ่านกลไกบริหารและนิติบัญญัติและพร้อมรับผิดชอบร่วมกัน 2. วาระเฉพาะของแต่ละพรรคการเมืองไม่ถูกระบุใน MOU วาระและนโยบายที่แต่ละพรรคขับเคลื่อนเองเพิ่มเติมจากแต่ต้องไม่ขัดแย้งกับนโยบายใน MOU ผ่าน2กลไกหลัก 2.1 ผลักดันผ่านกลไกบริหารของกระทรวงที่พรรคมีตัวแทนเป็นรัฐมนตรีเช่นหากพรรคก้าวไกลบริหารกระทรวงศึกษาธิการนโยบายการศึกษานอกเหนือจากใน MOU ที่อยู่ในขอบเขตอำนาจของรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการ 2.2 ผลักดันผ่านกลไกนิติบัญญัติของระบบรัฐสภาโดยผู้แทนราษฎรของพรรคเช่นกฎหมาย 45 ฉบับที่พรรคพร้อมเสนอสู่สภาทันทีที่สภาเปิดไม่ว่าจะปรากฏอยู่ใน MOU หรือไม่ พรรคก้าวไกลเรายืนยันว่าจะพยายามเต็มที่ในการผลักดัน 300 นโยบายก้าวไกลที่เราสื่อสารกับประชาชนก่อนเลือกตั้งให้สำเร็จโดยการพยายามบรรจุนโยบายเข้าไปในวาระร่วมหรือ MOU ให้ได้เยอะที่สุดในขณะที่นโยบายอะไรที่ไม่ถูกบรรจุใน MOU เราจะผลักดันต่อผ่านกระทรวงที่พรรคก้าวไกลบริหารและผ่านจำนวนผู้แทนราษฎร 152 คนที่เรามีในสภาผู้แทนราษฎรแม้กระบวนการจัดตั้งรัฐบาลลักษณะนี้อาจเป็นสิ่งใหม่สำหรับสังคมไทยแต่พรรคก้าวไกลเชื่อว่ากระบวนการดังกล่าวที่อ้างอิงจากหลายประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทั่วโลกจะเป็นกระบวนการที่สร้างบรรทัดฐานใหม่ในประเทศที่ยกระดับความมั่นใจของประชาชนต่อระบบการเมืองไทยและเพิ่มความชัดเจนกับประชาชนว่าในบริบทของรัฐบาลผสมที่ประกอบไปด้วยหลายพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามาด้วยนโยบายที่ทั้งมีจุดร่วมและจุดต่างกันรัฐบาลผสมนี้จะร่วมผลักดันและรับผิดชอบวาระอะไรเพื่อประชาชน แน่นอนว่าใน 13 ข้อข้างต้นที่เป็นร่างคร่าวๆของ MOU ที่พรรคร่วมรัฐบาล 8 พรรคลงนามร่วมกันในวันที่ 22 พฤษภาคม ซึ่งเมื่อพิจารณาทั้ง 13 ข้อแล้วไม่ปรากฏเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 เพราะหลายฝ่ายมองว่าเป็นของร้อนที่จะทำให้รัฐบาลพังง่ายๆโดยเฉพาะบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายที่กังวลและมีจุดยืนไม่แก้ไข อย่างไรก็ดีนอกเหนือจากเรื่องแก้ไขมาตรา 112 แล้วยังเชื่อว่ายังมีอีกจุดตายสำคัญไม่แพ้กันที่จะเป็นชนวนทำให้รัฐบาลพังครืนลงไปในพริบตาไม่แพ้กันก็คือการนิรโทษกรรมโดยที่ผ่านมาบรรดาแกนนำพรรคก้าวไกลออกมาแสดงท่าทีชัดเจนว่าวาระเร่งด่วนก็คือการออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองซึ่งแน่นอนว่าการเมืองในความหมายของพวกเขาก็ย่อมรวมถึงผู้ที่กระทำความผิดตามมาตรา 112 ไปด้วยอธิบายให้เห็นชัดก็คือกลุ่มพวกม็อบ3นิ้วที่คนพวกนี้อ้างว่ามาจากเรื่องการเมืองโดยอ้างความยุติธรรมและการสมานฉันท์ ดังนั้นหากรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลเดินหน้าเรื่องดังกล่าวจริงเชื่อว่าจะต้องมีการประท้วงขนาดใหญ่ตามมาอย่างแน่นอนแน่นอนว่าอาจจะเป็นการประท้วงใหญ่ซ้ำรอยม็อบกปปส.รวมไปถึงกรณีกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อหลายปีก่อนซึ่งบางทีบรรดาเด็กๆในยุคนี้อาจจะไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนั้นมาก่อนว่ามันร้อนแรงแค่ไหน ที่ผ่านมาสำหรับเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมสุดซอยที่เสนอโดยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ครอบคลุมไปถึงนายทักษิณชินวัตรจนเกิดการชุมนุมใหญ่ที่มีมวลชนออกมาเป็นล้านคนจนในที่สุดรัฐบาลที่คิดว่ามั่นคงที่สุดก็ต้องล้มครืนลงและนำไปสู่การรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ที่ผ่านมา คราวนี้เมื่อพิจารณาจากท่าทีของพรรคเพื่อไทยกลับไม่ค่อยเห็นด้วยกับการออกกฎหมายนิรโทษกรรมเพราะเชื่อว่าจะมีการพาดพิงไปถึงนายทักษิณชินวัตรอีกครั้งและอาจกลายเป็นชนวนต่อต้านครั้งใหญ่อีกครั้งโดยถือว่าเป็นบทเรียนได้ไม่คุ้มเสียอะไรประมาณนั้นดังนั้นแม้ว่าทั้งเรื่องการแก้ไขมาตรา 112 จะไม่บรรจุใน MOU ของพรรคร่วมรัฐบาลโดยจะเป็นวาระเฉพาะของพรรคการเมืองหรือพรรคก้าวไกลที่จะเสนอเข้าสภาในนามพรรคซึ่งน่าจะสำเร็จยากอีกทั้งเสี่ยงต่อการเกิดการชุมนุมใหญ่และเสี่ยงต่อการล่มสลายของรัฐบาลผสม 8 พรรคเพราะเวลานี้เริ่มมีแรงต้านที่เข้มข้นเรื่อยๆขณะเดียวกันอีกเรื่องที่เป็นจุดตายไม่แพ้กันก็คือนิรโทษกรรมที่รับรองว่าเป็นของร้อนไม่แพ้กันโดยเฉพาะการนิรโทษให้กับผู้ที่ถูกดำเนินคดีความผิดตามมาตรา 112 หากยังคิดเดินหน้าก็ลองเสี่ยงดูจะได้รู้ว่านรกมีจริงหรือเปล่าขณะเดียวกันแม้ว่าจะมีการแถลงร่วมกันของแกนนำของพรรคร่วมรัฐบาลชุดใหม่ที่ย้ำว่าจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลและจะมีการลงนาม MOU หรือข้อตกลงร่วมกันแต่ถึงอย่างไรแต่ละพรรคยังพยายามสงวนท่าทีในเนื้อหาของ MOU ดังกล่าวว่ามีอะไรบ้างอ้างต้องหารือกันก่อนดังนั้นนาทีนี้แม้ว่าเรื่องอื่นๆน่าจะผ่านไปได้สามารถพูดคุยตกลงกันได้แต่เชื่อว่าประเด็นมาตรา 112 จะเป็นจุดตายของพรรคก้าวไกลที่จะเดินหน้าต่อไม่ได้หากยังมีท่าทียืนยันว่าดำเนินการไม่ยอมถอยก็เชื่อว่าสวคงจะไม่โหวตให้ค่อนข้างแน่อีกทั้งพลังสังคมข้างนอกก็จะกดดันเข้ามาด้วยและเชื่อว่าประเด็นนี้จะทำให้แรงต้านเป็นเอกภาพและชัดเจนมากกว่าตอนลงคะแนนเสียงเลือกตั้งแน่นอนทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ mgronline.com ครับ